พรพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาขอพรปู่พิบูลเนาะค่ะ กับปู่นาคเด้อค่ะ FC เด้อ
ธรรมสนองติพยากตังปิยังสามีนาอนุโมทิทังสามีกตังปิยังอาตทังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ไปกำลังเทศนาถูกทำของนก กลมเสียง พร้อมนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์ ปีชาญาณอันเกิดแก่ คารวะหลวงพ่อพิบูล ผู้มีคุณยิ่งใหญ่มรดกมอบให้ ลูกหลานได้สืบทานมา ทางวัดและชาวบ้าน ปฏิพันธ์พัฒนา สืบตามรอยบิดามหาบุรพาจารย์ ลูกยึดมั่นสุจริตน้อมบูชิตณสถาน กายใจ อันเบิกบานต่อสังฆะผู้บิดร แนวทางพอวางไว้ลูกหลานในอนุสรณ์ เมตตายิ่งทำพร ด้วยเสียงเก่าเข้ารบคุณสาธุ เด้อ พรเด้อ นี่ผู้ข้า มา ดูแลเทพยักษ์ท่าน มาขอคงครับ ขอพรพ่อ ให้พ่อไปช่วยลูกให้พระเต้า ให้ได้สร้างงานทำให้รุ่งเรืองเรื่องเรื่อง น้องคู่ ก็ขอให้พ่อเด้อ เราก็ได้ไปลงไปไป เราก็เป็นอย่างเราเข้าตอนนั้นก็แล้วเรา คารวะด้วยใจ ด้วยกายด้วยใจ อู้ผ่อนแดดผ่อนแดดผ่อนแดด
วันนี้ให้หวยซื้อหวยถูกสามตัวเด้อพ่อเด้อ สาธุสาธุ ค่ะ FC ค่ะก็ มากราบขอพรปู่พิบูลเนาะค่ะพ่อพิบูลเนาะค่ะกับปู่นาคค่ะ แดดฮ้อนแห้งค่ะ FC มาแบบฟ้าวเลยค่ะ FC ค่ะ ปู่ฟ้าวไปลานถ้ำเนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้ FC พรพารวยเนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเด้อที่เพิ่นไปขอ อยู่วัดพระตงบางยานี่เนาะค่ะ FC เนาะค่ะสิเป็นไปซอยพระอาจารย์ตง ค่ะ
ซื้อเบิดนั่นล่ะ
จักแล้วแอกอะไรเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิ
อยากเท่าได้ก็สร้างซื้อให้เบิดทั้งรถ
เออ
ค่ะกำลังสิเดินทางกลับลานถ้ำเด้อค่ะเด้อ
โอ้
ซื้อมาม่าสองห่อ ขนมนั่นเหลือซื้อขนมไปมัน
ฮ้อนคักค่ะปู่ก็ฮ้อนคักพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะแดดฮ้อน
อ่า
ค่ะ
จ้า
อีก5 นาทีแม่ออกคันได้ <laughs>
มื้อแลงบ่าย 3 โมงแลงเด้อไปตลาด
ตลาดไสพอ
ตลาดหนองหานพุ่นตัว
ติ
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนผลหมากรากไม้
จ้ะ
เดี๋ยวก็สิแก้ติดบ่ได้ สิลงส่ง
ค่ะปู่กะมื้อแลง3 โมงแลงเนาะค่ะเตรียมซื้อผลหมากรากไม้ดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะ FC ค่ะไหว้ปู่วันพระค่ะ15ค่ำค่ะ
เออ
ติดบ่ มันบ่ยั่วไป
อ่า หัวหน้าสร้างมาเฮ็ดงานบ่เนาะหัวหน้าสร้าง
มา3 โมงมาแล้วล่ะ
4 โมงแล้ว
บอกข่าวคนว่ามา3 โมงว่าจะเด้อ
<coughs> 4 โมงกว่าแล้ว
มา
แต่อันอาจก็บอกว่าผู้ใดอันไปอิหยังทำอิหยัง
โชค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 
โช คอันที่โชคอีกแล้วบ่
โชคแล้วโชคแล้วโชคแล้ว
โชคโชคค่ะเด้
แล้ว
อโชคโชคค่ะ ค่ะก็อย่าลืมหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อที่ปู่ไป ขอแนวทางอยู่วัดพระอาจารย์โต้งเนาะค่ะซึ่งไป ซอยวัดพระอาจารย์เนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วปู่มาทำขันน้ำมนต์ก็ได้สามตัวแตกเนาะค่ะ FC ค่ะ
แม่ แม่ลูกซื้อนำได้บ่ล่ะว่าจังซี่ บ่ บ่ล่ะลูกเอ้ยก็เลยจั่งซี้ แผ่บารมีเจ้าของไปซะก่อน สร้างบารมีไปให้ญาติโยมเขาเจ้าได้ซะก็เลยว่าจั่งซี้มันสิมานำกฎดอกเลยว่า <laughs> เออโยมแม่ลูกซื้อได้บ่ล่ะว่าจั่ง
3573เด้อนะแม่เนาะ
อืม
3573เด้อค่ะ FC
373
โอ้5373ค่ะเว้าโต๊ด 5373ค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เด้อค่ะ สาม
มื้อเช้าเขาลงอยู่เป็นหม้อมาม่า หือ มาม่าน่ะมันเป็นของมาม่าเจของไอ้ ของ
มามาเจนั่นน่ะ
มาม่าเจ
ค่ะจักหน่อยฮอดลานธรรมแอดก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งนะคะเด้อสำหรับ พี่น้องป้องปายที่บูชาขันคูณขันย่อมาจองเสื้อมาเนาะค่ะก็สิได้ทำการส่งให้วันอังคารเด้อค่ะ FC เด้อ
อันหนึ่งของลุงหน่อยมันยังอยู่บ้านมันหมอสี่หมอของมาบ้านพากัน
วันอังคารแอดก็สิจัดการส่งให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะวันอังคารเนาะค่ะ
พากันเฮ็ดกินหมู่บ้าน
FC ค่ะตอนนี้แพ็คใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ กะรอเสื้อมาเนาะค่ะ FC ก็สิได้ส่งพร้อมๆกันไปเลยเนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เด้อค่ะเด้อที่โอน ปัจจัยมาซอยสร้างลานธรรมนำปู่ค่ะบางเทื่อปู่อ่าน LINE ช้าเดี๋ยวเพิ่นก็สิไล่ๆตอบให้เด้อค่ะเด้อ
ยามมามันมานำเฮายามเมื่อมันเมื่อกับไผวะ ผมก็ถ่ายสัมผัส จ้ะ ความตรง เสี่ยวลูกอีเดียนนี่ บางเรื่องมันที่มัน
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC พรพารวยเนาะค่ะโชคดีมีชัย
ไปจำได้บ่
ได้สามโตตรงๆเลยเด้อค่ะเด้องวดนี้ค่ะ
357 375เนี่ย
ซับกันเอาเด้อค่ะเด้อระหว่าง53 73เนาะค่ะ FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้โชคให้หมานคู่คู่คู่คนเนาะค่ะ FC เนาะก็ขอให้โชคหมานเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ